ก็เป็น sandwich generation เลย
เออเออเออ
นะครับช่วงเนี้ยเราก็อาจจะปรับพอร์ตลงมาที่ความเสี่ยงน้อยลงก็ได้เพื่อที่เราจะทำให้มันสอดคล้องกับชีวิตเราอะครับ
เออ เออเพราะพี่เคยเจอแบบมาแบบบางที่เหมือนกันนะน้องๆจบใหม่ปุ๊บมาถึงก็มีบางที่นะกองเขาหุ้น 100%ก็มีนะ
ครับ ครับ
เนอะพอแบบพอเริ่มมีครอบครัวเนอะสัก 35เริ่มไม่ห้าวแล้วเหลือสักหก
ครับ <laughs>
เหลือ60 40 นะพอขึ้นมา40ก็กลับด้านกันอะไรเงี้ยก็ 40 60อะไรเงี้ยนะครับเป็นหุ้นเหลือ40แล้วอะไรเงี้ยก็มี
ครับ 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 ครับแล้วก็พออายุมากขึ้นบางทีเราก็อาจจะปรับพอร์ตลดความเสี่ยงของตัวเองได้แต่ตรงนั้นก็อยู่ที่ภาระและโอกาสของเรานะผมเคยเจอคนที่อายุมากแต่
เนาะ เนาะ
ลงทุนหุ้นเยอะๆก็มีนะ
อืม
ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงตัดสินใจอย่างนั้นเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเขามีเงินเก็บเกษียณพอแล้วแล้วเขามีบำนาญแล้วเขามีหลานเขาอยากลงทุนให้หลานเยอะๆอาอันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง
โอ้คือ มองข้ามตัวเองไปแล้ว
มองข้ามตัวเองไปแล้วครับ
ฉันเนี่ยบำนาญก็อยู่ได้เออแล้วจะมีเงินเก็บ
ใช่ อันนั้น ใช่ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วอายุอาจจะบอกได้ระดับหนึ่งแต่ภาระ
มาเลี้ยงมันเขาก็กิน
มันอาจจะทำให้เราเนี่ยมานั่งดูว่าจริงๆพอร์ตแบบไหนเหมาะกับเรา
กูรำคาญอีนี่อ่ะ
เออ
ในช่วงเวลานั้น ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงข้อดี
ฮะมากินทันกะ
ครับ
DCA มีข้อดี
กินนะ
ครับ
ต่างๆนานา
อันนี้มันก็มากิน
ทีนี้เราต้องนะต้องสองด้าน
ดูนี่
นะเดี๋ยวก็บอกอ้าวพี่ต้ามาอวยนะครับ <laughs>
ให้ตามมากินหมูร้อนแหละ
ครับ
ข้อเสีย
กินรสยาเลย
ในมุมที่เราอยู่ตรงนี้มานานเลย
คือ